ยาย ยายจะทำอะไรลูกหนูอะ
ยายหิว ขอกินลูกหนูหน่อยได้ไหม
ยายสายกินเด็กในท้อง
Lovely Family
ออม ยายหิว ขอยายกินหน่อยได้ไหม
ยาย ยายจะทำอะไรลูกหนูอะ ยาย
ยายหิว ขอกินลูกหนูหน่อยได้ไหม
ไม่นะ ไม่ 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 ยาย ลูกจ๋า นี่แม่ฝันไปเหรอเนี่ย แม่สัญญา ว่าแม่จะปกป้องหนูให้ถึงที่สุด แต่ในฝันมันน่ากลัวมากเลยนะพี่มิ้ว ได้ได้ได้ออมจะพยายามไม่คิดมาก พี่มิ้ว แค่นี้ก่อนนะยายเอาข้าวต้มมาให้แล้ว รักนะ คิดถึงพี่มิ้วด้วย
ฝันว่าอะไรเหรอออม
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะยาย หนูฝันร้ายปกติของหนูแหละ
กำลังท้องกำลังไส้ อย่ากินว่านกระสือให้มากนะลูก
จ้ะยาย แล้วยายล่ะ ยังกินว่านกระสืออยู่หรือเปล่า
ก็ยังกินอยู่ ไม่งั้นก็ได้ถอดหัวแล้วล่ะ
ดีแล้วจ้ะยาย ชาวบ้านแถวเนี้ย ยิ่งกลัวบ้านเราอยู่ด้วย
แต่ว่านกระสือกินมากก็ไม่ดีนะลูก มันจะทำให้เราอายุสั้น
ยังไงช่วงนี้หนูก็ขอให้ยายกินก่อนนะ รอให้หนูคลอดก่อนแล้วยายค่อยหยุดกิน
ได้ลูก กินข้าวต้มซะ เดี๋ยวจะเย็นหมด
จ้ะยาย เอ๊ะ กลิ่นหมาเน่าที่ไหนเนี่ย หิว ไม่นะ เพื่อลูก
เฮ้ย นั่นคุณออมนี่ คุณออม คุณออม
ถอดหัว จะถอดหัว
คุณออมใจเย็นๆคุณออม คุณออม อย่ามาถอนหัวอะไรตรงนี้นะ เดี๋ยวชาวบ้านเขาแตกตื่นหมด ทำเพื่อลูกคุณออม ทำเพื่อลูก
ขอบคุณนะคุณรปภ ออมจะทำเพื่อลูก
นี่แสดงว่าคุณออมไม่ได้กินว่านกระสือใช่ไหมเนี่ย
ออมกลัวว่ามันจะมีผลต่อลูกในท้อง
แล้วยายสายล่ะครับเป็นไงบ้างยังกินว่านกระสืออยู่หรือเปล่า
คุณยายน่ะเหรอ ก็ยังกินอยู่นะ ยาย เดือนหน้าหนูก็คลอดแล้ว ยายทนกินว่านกระสือหน่อยนะ
ไม่เป็นไร ยายจะคอยดูหน้าหลานคนนี้ จะสวยเหมือนยายไหม
ต้องสวยอยู่แล้วแหละ หนูรักยายนะ ว่านกระสือจะช่วยให้ครอบครัวเรามีความสุขนะจ๊ะยาย
จ้าออม ยายขอโทษนะออม แต่เราเป็นกระสือจะไม่ให้ถอดหัวได้อย่างไร อ้า
ฮะกกกกระสือยายสาย ไหนคุณออมว่ายายกินว่านกระสือแล้วไง ไงยังถอดหัวได้อยู่เนี่ย
อย่านะ อย่าเข้ามา เข้าไม่ได้
ปอย ไหนบอกว่ายายสายกินว่านกระสือแล้วไง
อย่านะ ยายกินว่านกระสือแล้วจริงๆ ตาฝาดหรือเปล่า
จะตาฝาดได้ยังไงวันนี้แหละต้องจัดการยายสายให้รู้แล้วรู้รอดไป คุณออมขอโทษขอโทษ เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร แต่ออมพูดจริงๆนะ ออมเอาว่านกระสือให้ยายกินจริงๆ
เป็นไปได้ยังไง นั่นไงหลักฐานชัดเจนเลยเฮ้ย นี่ไงอย่าบอกนะว่าประจำเดือน
เออใช่ใช่ประประจำเดือนออมเอง
โกหกท้องแล้วจะมีประจำเดือนยังไง อืม นี่เลือดสุนัขชัดเจนเลยยายสายต้องไปกินสุนัขมาแน่ๆเลย
ยาย ยาย มันคืออะไร อธิบายให้หนูฟังได้ไหม
มันเป็นเลือด ที่ยายเช็ดปากเอง
นั่นไงคุณออมไหนบอกว่ายายสายกินว่านกระสือแล้วไง
ยาย แล้วว่านกระสือที่หนูให้ยายกินล่ะ
ยายเททิ้งไปแล้ว ออม เราเป็นกระสือนะ ทำไมเราไม่กินไส้กินพุงให้สิ้นซาก
ยาย ถ้ายายไม่กินว่านกระสือ ลูกของหนูจะไม่ปลอดภัยนะ
ยายเตือนหนูแล้วใช่ไหม อย่ามีครอบครัว อย่ามีลูก
แล้วทียายล่ะ ยังมีครอบครัวได้เลย มีแม่หนูแล้วก็มีหนูไง
ใครบอกว่ายายมีครอบครัว หนูก็คือเด็กที่ยายเก็บมาเลี้ยง
ยาย
เพราะฉะนั้น ยายขอกินเด็กในท้องหนูก็แล้วกัน
ยาย อย่านะ
ผมเองผมเองเอา
อ๋อ ให้ยายกินลูกหนูซะดี
ยาย หนูไม่ยอมไม่ง่ายหรอกอ้า
คุณออมอย่า
ๆออม คิดจะลองดีกับยายเหรอ ยายไม่อยากทำหนูนะ
ยาย หนูไม่ได้อยากลองดี แต่หนูต้องปกป้องลูกของหนู
หืม อย่าหาว่ายายไม่เตือนนะ
อืมยายสาย อย่าอยู่เลย ฮึมสิ้นฤทธิ์แล้วล่ะสิยายสาย คุณออม ผมจำเป็นต้องทำลายคุณ ไม่งั้นหมู่บ้านเราจะไม่สงบสุข
คุณรปภอย่าสงสารออมกับลูกเธอนะ
ไม่ได้ คุณเป็นกระสือ ลูกคุณก็ต้องเป็นกระสือ
ได้ ถ้าคุณรปภใจร้ายขนาดนี้ ออมก็จะขอใช้สิทธิ์โหวต ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้คุณรปภปล่อยออมกับลูกออมไปหรือเปล่า ถ้าปล่อย ออมจะตั้งชื่อลูกว่าน้องดาว
โหวตกันมาเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love นะครับ ไม่ต้องปล่อยไปหรอกครับ น้องดงน้องดาวอะไร จะมีภาคต่อแล้วสิ ไม่ต้องมีหรอก
เย็นหมดหนึ่งสองสาม
ได้ลูก กินข้าวต้มซะ เดี๋ยวจะเย็นก่อน
เดี๋ยวจะเย็นหมด ลูกใจเย็นทำเพื่อลูกหนึ่งสอง
คุณออมอย่ามาถอดหัวอะไรนะตรงไหนแล้ว
อ่านี่สองสาม
ใช่ ออมกลัวว่ามันจะมีผล
กับลูกในท้องหนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไร ยายจะคอยดูหลานคนคอย
หน้าลานคนนี้หนึ่งสองสาม
จ้า จ้าเฉยๆเลยว่า
จ้า สองสาม
ไม่เป็นไร แต่ออมพูดจริงๆนะ ออมว่านออมออมว่าน
ยังไงหนึ่งสองสาม
นั่นไงคุณออมไหนบอกว่ายายสายกินว่านกระสือแล้วไง
สองสาม สองสาม
โหวตกันมาเยอะๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย love love นะครับ ไม่ต้องปล่อยไปหรอก
Lovely Family.